จะมาเปลี่ยนกระถางให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะน้องงามมากโอ้ยดึงไม่ขึ้นเลย ดู รากทะลุหมดแล้วเวลาที่เราทำความสะอาดจับต้นที่อยู่ชี้ขึ้นแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงใบนี้ออกค่ะ คือด้านในอ่ะไม่มีดินเหลืออยู่เลยทุกคนดู มีแต่ราก คือแล้วที่สำคัญพอเราเริ่มเอาลงในกระถางตัวนี้เสร็จแล้วอ่ะตัวที่แนนทำต่อไปก็คือการโรยด้วย ขี้ไก่ นะคะโรยด้วยขี้ไก่ต่อไปปลูกก็จะใช้ขี้ไก่ปลูกให้ดูกันว่าทำไมมันถึงงามนะคะเดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยค่ะสวยมากๆเลยนะปลูกให้ดูสองกระถางนะคะตัวนี้นะคะสวยมากเลย นี่ อยากให้เห็นนะคะว่าทำได้จริงๆนะเพราะว่าแนน รู้สึกหงุดหงิด